ตอระยะเวลากว่า60ปีที่ผ่านมานับเนื่องจากวาระที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้สเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติปวงะสกนิกรชาวไทยทั้งหลายต่างก็ได้ตระหนักดีว่าพระองค์ทรงมีพระราชาหรือไทยมุ่งม,มั่นในการที่จะบำบัดทุกข์และบำรุงสุขของเหล่าราษฎรโดยได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่อันยังประโยชน์สุขแก่ประชา,ชาวไทยทั่วทั้งประเทศ งานสำคัญประการหนึ่งซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชฤท่ายิ่งนั่นคืองานในด้านการศึกษาโดยพระองค์ทรงมีแนวพระราชดำริว่าการศึกษานั้นหมายถึงการพัฒนาบุคคลโดยตรมดังพระบรมราโชวาทที่ได้พระราชทานไว้เมื่อวันที่22กรกฎาคม2520ดังนี้การศึกษาเป็นเครื่องมืออันสําคัญในการพัฒนาความรู้ความคิดความประพฤติทัศนคติค่านิยม และคุณธรรมของบุคคลเพื่อให้เป็นพลเมืองดีมีคุณภาพและประสิทธิภาพทําให้การพัฒนาประเทศย่อมทําได้สะดวกราบรื่นได้ผลที่แน่นอนและรวดเร็วดังนี้พระองค์จึงทรงมีพระราชบณิธานที่จะผนึกความสําคัญระหว่างการศึกษาวิชาความรู้และผลแห่งการใช้วิชาความรู้ในเชิงปฏิบัติพระองค์ทรงวางรากฐานให้การศึกษาทําหน้าที่เป็นเสมือนเครื่องมือในการพัฒนาความรู้ความคิด ความกระพฤติทัศนคติค่านิยมและคุณธรรมของบุคคลโดยได้ส่งพัฒนาระบบการศึกษาและวิชาความรู้ทั้งในด้านวิชาการหรือเชิงทฤษฎีควบคู่ไปกับทางธรรมหรือในเชิงปฏิบัติทั้งยังได้ทรงมุ่งเน้นเสมอว่าการศึกษาจะต้องใช้หลักแห่งวิชาการเพื่อช่วยให้แนวทางการปฏิบัติบรรลุผลและให้ความรู้ในการปฏิบัติเพื่อฝึกฝนให้เกิดความเชี่ยวชาญและชำนาญจากพระราชดำร,ร,ริและปรัชญาแห่งการศึกษาดังกล่าว พระองค์จึงได้ทรงจำแนกแนววิธีในการพัฒนาการศึกษาออกเป็นการศึกษาในระบบโรงเรียนการศึกษานอกระบบโรงเรียนและการศึกษาตามอัธยาศัยพระราชกรณียกิจในส่วนการศึกษาในระบบโรงเรียนนั้นได้เริ่มจากในพุทธศักราช2498พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงเรียนขึ้นในบริเวณสวนจิตลดา พระเวังดูสิทธิ์และพระราชทานนามโรงเรียนว่าโรงเรียนจิตรดาทรงควบคุมนโยบายต่างๆภายในโรงเรียนด้วยพระองค์เองทรงโปรดให้รับนักเรียนทั่วไปโดยไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเชื้อพระวงศ์หรือบุตรหลานข้าราชบริพารซึ่งนักเรียนทุกคนสามารถเล่าเรียนได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพราะพระองค์ทรงได้โปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อใช้เป็นทุนใช้สอยในโรงเรียนจนถึงปัจจุบัน ทั้งยังมีพระราโชบายในการพระราชทานรางวัลให้แก่นักเรียนที่สอบได้คะแนนภาคเรียนที่สองสูงกว่าภาคเรียนที่หนึ่งเปอร์เซต์ขึ้นไปเพื่อเป็นการส่งเสริมกําลังใจให้แก่นักเรียนซึ่งมีความตั้งใจและมุมาณะพยายามจากนั้นด้วยพระองค์ยังทรงได้รับองค์เรียนอื่นๆไว้ในพระบรมราชูประถมโดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทั้งยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและพระราชทานพระบรมราโชวาท อันเป็นการสนับสนุนส่งเสริมและให้กำลังใจแก่บรรดาครูนักเรียนในโรงเรียนดังกล่าวอาทิโรงเรียนราชวินิตซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์โดยมอบหมายให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ดำเนินการโรงเรียนวังไกลกังวลซึ่งเป็นโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาอานันทมหิดล ได้มีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นภายในเขตพระราชวังไกลกังวลอําเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โรงเรียนราชประชาสมาสายัยซึ่งเป็นโรงเรียนที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชาสมาสัยจัดสร้างและโรงเรียนพปรร,ราชวิทยาลายัยซึ่งเป็นโรงเรียนที่จัดตั้งขึ้นตามพระบรมราชโอ,องการในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เป็นต้น นอกจากนั้นการที่พระองค์ได้เสด็จพระราชะดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยปฏิบัติการทหารตำรวจตามบริเวณชายแดนธุรกันดารอยู่เป็นนิดทําให้ทรงทราบถึงปัญหาการขาดแคลนสถานที่เล่าเรียนของเด็กและเยาวชนอันเนื่องมาจากการให้บริการของรัฐยังไม่ทั่วถึงจึงทําให้พวกเขาขาดโอกาสทางการศึกษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้ทรงมีพระราชะดำริให้ทหารเข้ามาช่วยก่อสร้างโรงเรียนในเขตพื้นที่รับผิดช,ชอบและพระราชะทานพระราชะทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสนับสนุนโรงเรียนดังกล่าว พระชธานนามว่าโรงเรียนร่วมกล้าวซึ่งได้เปิดทําการสอนแห่งแรกที่บ้านหนองแคนอาเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารซึ่งต่อมากรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกองทัพบ,บกยังได้จัดตั้งโรงเรียนร่วมกล้าวขึ้นอีกหลายแห่งเพื่อสนองพระราชดำริในการที่จะส่งเสริมการศึกษาซึ่งหลักสูตรการเรียนการสอนนอกจากจะเน้นทางด้านวิชาการแล้วพระองค์ยังทรงดำริถึงความจําเป็นในการพัฒนาภาวะความเป็นอยู่และการดํารงชีพ ดังนั้นในโรงเรียนเหล่านี้จะมีการฝึกทักษะการทํางานและส่งเสริมด้านวิชาชีพให้แก่นักเรียนภายในโรงเรียนด้วยส่วนเด็กยากจนขาดที่เพึ่งในท้องที่อื่นๆนั้นพระองค์ได้ทรงมีพระราชปรีชาญาณทรงเล็งเห็นว่าวัดเป็นสถาบันที่อยู่ใกล้ประชาชนโดยเป็นศูนย์รวมทางจิตใจและมีความผูกพันกับสังคมไทยมาเป็นเวลาช้านานพระองค์ จึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนสงเคราะห์เด็กยากจนขึ้นในวัดโดยพระราชทานพระราชทรัพย์ในการก่อสร้างและดำเนินกิจการทั้งยังได้ทรงของความร่วมมือจากทางคณะสงฆ์ให้เข้ามาช่วยดูแลดำเนินการรวมถึงทรงได้อาราธนาพระภิกษุผู้ทรงคุณวุฒธธิให้เข้ามาช่วยเป็นพระอาจารย์สอนซึ่งโรงเรียนสงเคราะห์เด็กยากจนแห่งแรกคือโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันประดิษฐ์จังหวัดสมุทรปราการ นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นพระองค์ยังได้พระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อร่วมสร้างโรงเรียนตำรวจตรเวณชายแดนสำหรับชาวไทยภูเขาที่อาศัยอยู่ในดินแดนธุรกันดารห่างไกลาการคมนาคมและยังได้ทรงเล็งเห็นถึงปัญหาของเยาวชนที่ครอบครัวต้องประสบกับปัญหาความเดือดร้อนจากสาธารณภัยและภัยธรรมชาติต่างๆจึงทรงพระเมตตารับอุปถัมภ์และให้กำลังใจแก่เยาวชนเหล่านั้นโดยได้ทรงจัดตั้งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ขึ้นภายใต้าการดูแลของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นองค์พระบรมราชูประถมพกพระราชทานพระชาชทรพย์เป็นทุนในการก่อตั้งแต่กระนั้นภาวะการขาดแคลนครูก็ยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญยิ่งสำหรับระบบการศึกษาของไทยโดยเฉพาะครูที่สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาในโรงเรียนศึกษาสมเคราะห์โรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนดังนี้ ระองค์จึงทรงมีพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยการก่อตั้งโครงการจัดการศึกษาด้วยระบบทางไกลผ่านดาวเทียมโดยได้ทรงตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมขึ้นณนะโรงเรียนวังไกลกังบุญอําเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อดำเนินการส่งสัญญ,ญาณรายการโทรทัศน์อันเป็นหลักสูตรการศึกษานำเสนอวิชาความรู้ในหมวดต่างๆโดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิถ่ายทอดไปยังนักเรียนในห้องเรียนตามโรงเรียนชนบทและท้องที่ห่างไกลต่างๆ ซึ่งนับเป็นพระอัจฉริยภาพในการขยายโอกาสและสร้างอนาคตทางการศึกษาแก่เยาวชนของชาติให้กว้างไกลย,ยิ่งขึ้นทั้งนี้ด้วยพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงสนพระทัไทยในเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาเป็นอย่างยิ่งโดยได้ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการคิดค้นวิทยาการต่างๆอาทิทรงสร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อการประมวลผลข้อมูลต่างๆด้วยพระองค์เอง ทรงแก้โปรแกรมภาษาไทย CU Writer ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ทั้งยังทรงประดิษรูปแบบตัวอักษรไทยอันมีลักษณะที่งดงามอาทิแบบจิตรดาและแบบภูพิงทั้งยังทรงศึกษาการใช้คอมพิวเตอร์แสดงตัวอักษรเทวนาครีหรือแบบอักษรสันสกฤตบนจอภาพอีกด้วยพระปีชาสามารถในเชิงวิทยาการของพระองค์ยากยิ่งที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยาการในด้านการสื่อสารโทรคมนาคมซึ่งอาจกล่าวได้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้จุดประกายแห่งการพัฒนาระบบสื่อสารโทรคมนาคมของไทยนับเนื่องจากการที่ทรงใช้เครื่องมือสื่อสารทกติดพระองค์ในการไปประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆอยู่เป็นนิดทั้งอย่างพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นําระบบสื่อสารแบบถ่ายทอดสัญญ,ญาณหรือรีพิเตอร์ซึ่งเชื่อมต่อกับ,บวงจรทางไกลขององค์การโทรศัพท์ให้กับมูลนิธิแพทย์อาสาพอ,อสว เพื่อนำไปใช้ในการช่วยเหลือรักษาพยาบาลแก่ผู้เจ็บป่วยในท้องถิ่นห่างไกลและทรงมีพระราชดำริให้มีการศึกษาวิจัยรวมถึงการออกแบบสร้างสายอากาศในย่านความถี่สูงม,กมากๆหรือที่เรียกว่า VHF โดยมีพระราชประสงค์ในอันที่จะทราบเหตุการณ์ต่างๆเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสาธารณภัยที่เกิดขึ้นกับประชาชนเพื่อจะได้ทรงช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ทั้งยังทรงตั้งสถานีวิทยุอสอเพื่อเปิดโอกาสให้พระสนิกรได้มีช่องทางในการติดต่อกับพระองค์กล่าวได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว <of> ทรงเป็นองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีคุณูปการยิ่ง <of> แห่งการพัฒนาระบบการศึกษ,ษาและการสื่อสารโทรคมนาคมของไทยพระองค์ ทรงชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างการศึกษาวิทยาการวิชาความรู้และผลแห่งการใช้วิทยาการความรู้ในเชิงปฏิบัติแนวพระราชดำริและพระราชกรณียกิจในด้านการศึกษาวิทยาการและการสื่อสารโทรคมนาคมของพระองค์นั้นนับเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาคนซึ่งเป็นทรัพยากรอันมีค่าสูงสุดในการพัฒนาประเทศ So many